สวัสดีค่ะ มาพบกันกับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดง ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวสารกัน ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะ โอเคค่ะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ไปอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลย มาเริ่มต้นที่อองโตนี่ มาร์กซิยาวก่อนเลยค่ะ เพราะล่าสุดมีการเปิดเผยว่ามาร์กเนี่ยจะเดินเข้าไปถามอนาคตของเขากับเอริก เทนฮากด้วยตัวเองเลยนะคะ ก็สำหรับในปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าอนาคตของอองโตนี่ มาร์กซิยาวยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ว่าจะได้อยู่ต่อกับทีมหรือเปล่า แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือในปัจจุบันนี้มาร์กหายจากการบาดเจ็บแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ มันก็มีสื่ออย่างเดอะมิเรอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่า ด้วยสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยชัดเจนของอองโตนี่ มาร์กซิยาวกับปีศาจแดง ว่าจะได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า เพราะตอนนี้เอริก เทนฮากก็มีราสมุส ฮอยลุนอยู่ในทีมอยู่แล้ว อองโตนี่ มาร์กซิยาวก็เลยมีความกังวลนะคะว่าเขาจะไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ แล้วสัญญาของหมากก็เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นก็เลยกะว่าจะเดินเข้าไปถามให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่า ในซีซั่นนี้เนี่ยเขาจะได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า เพราะถ้าหากเขาได้รับโอกาสในการลงสนามอยู่เหมือนเดิม หมากก็จะอยู่ต่อกับทีมนะคะ แต่ถ้าหากเขาไม่ได้รับโอกาสในการลงสนาม เขาก็จะตัดสินใจในการย้ายทีมออกไป เพราะตอนนี้เนี่ยก็มีหลายๆทีมที่กำลังสนใจเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดหรือว่าจะเป็นอินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่เอริก เทนฮากต่อเลยค่ะ เพราะเมื่อคืนเอริก เทนฮากได้ออกมาเปิดเผยนะคะว่าทั้งดีน เฮนเดอร์สัน แล้วก็แฮร์รี่ แม็กไกวร์เนี่ยทั้งคู่ยังมีโอกาสที่จะอยู่ต่อกับทีมนะคะ ก็สำหรับแฮร์รี่ แม็กไกวร์แล้วก็ดีน เฮนเดอร์สัน ต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของเอริก เทนฮากในการส่งลงสนามสักเท่าไหร่นะ เพราะหลักๆก็มีนักเตะที่มีความสามารถมากกว่าทั้งคู่อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอังเดโอนาน่าในตำแหน่งผู้รักษาประตู หรือว่าจะเป็นราฟาเอล วารานในตำแหน่งกองหลัง แล้วมันก็เลยทำให้ในตลาดซัมเมอร์นี้เนี่ยทั้งคู่สุ่มเสี่ยงมากๆที่จะถูกปล่อยออกจากทีม เพียงแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาทางเอริก เทนฮากได้ออกมาพูดบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการบอกใบ้ว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะได้ไปต่อกับทีมในซีซั่นนี้นะ โดยมันมีเว็บไซต์สโมสรได้สอบถามเอริก เทนฮากว่าในตอนนี้เนี่ยนักเตะอย่างแฮร์รี่ แม็กไกวร์แล้วก็ดีน เฮนเดอร์สันนั้นมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมเลยนะ คุณพอจะบอกเราหน่อยได้ไหมว่าอนาคตของพวกเขามันจะเป็นอย่างไร เทนฮากก็ตอบว่าสำหรับเรื่องนี้หรอ ผมจะขอตอบเป็นสองประเด็นแล้วกันนะ ประเด็นแรกก็คือดีนเฮนเดอร์สัน เขาเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีมากๆ เขาเป็นนักเตะที่ถูกใจผมคนหนึ่งเลยแหละ ดังนั้นในตอนนี้ผมคิดว่าเรามีขุมกำลังในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอังเดโอนาน่า และตามด้วยดีนเฮนเดอร์สัน และทอมเฮตัน ส่วนสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในตอนนี้ผมยืนยันเหมือนเดิม ว่าเขาจำเป็นจะต้องต่อสู้ในตำแหน่งของเขา ในสายตาของผมเนี่ย แฮร์รี่แม็กไกวร์ยังคงเป็นนักเตะที่มีความสามารถอยู่ในระดับ world class อย่าลืมนะว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในทีมชาติอังกฤษ แล้วทำไมเขาถึงจะไม่ดีที่สุดสำหรับเราล่ะ แต่เขาจำเป็นจะต้องพิสูจน์ เมื่อเขาไม่มีความมั่นใจที่จะสู้ต่อ นั่นแหละคือเขาจะต้องออกไป ซึ่งเขาควรจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าเขาจะเลือกแบบไหน แต่สำหรับผมในตอนนี้ผมยังมีความสุขที่มีเขาอยู่นะ เทนฮากก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้ ก็สำหรับบทสัมภาษณ์ของเทนฮากนะคะ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าทั้งคู่น่าจะมีโอกาสได้อยู่ต่อกับทีมนะคะ เพียงแต่ประเด็นก็คือเทนฮากมักจะให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้มาโดยตลอดนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เคยบอกว่ามีความสุขกับพี่โด แล้วก็มีความสุขกับดาบิดเดคยา หรือว่าจะมีความสุขกับเข่งอะคาเดมี่หลายต่อหลายคน แต่สุดท้ายแทบจะทุกคนก็ถูกเทนฮากนี่แหละจัดการปล่อยออกจากทีมไปซะอย่างนั้น ทีนี้มาต่อกันที่ดีลของสกอตแม็กโทมิเนต่อเลยนะคะ เห็นบอกว่าที่ดีลของสกอตแม็กโทมิเนกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมันถูกชะลอลงเนี่ย หลักๆมันก็เป็นเพราะเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นกำลังรอที่จะขายแข้งอย่างลูคัสปาเกต้าให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนนะคะ ก็สำหรับในตอนนี้สกอตแม็กโทมิเนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนาหูกับเวสต์แฮมนะคะ เห็นบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยก็ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาสู่ขอเขาแล้วด้วยนะคะ เพียงแต่ในเบื้องต้นปีศาจแดงก็ตอบปฏิเสธไปก่อน เพราะจำนวนเงินที่ยื่นเข้ามามันยังต่ำอยู่นะคะ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา มันมีสื่ออย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงช่วงนี้ที่ดีลของสกอตแม็กโทมิเนกับเวสต์แฮมเนี่ยมันยังไม่ถูกให้ความสนใจจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดสักเท่าไหร่ เพราะพวกเขากำลังจะได้เงินก้อนโตอีกหนึ่งก้อนจากในการขายนักเตะอย่างลูคัสปาเกต้าให้กับแมนซิตี้นะ โดยเห็นบอกว่าได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาในระดับ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เพื่อที่จะสู่ขอแข้งรายนี้นะคะ ทำให้ขุนค้อนก็เลยจำเป็นต้องหยุดทุกดีลเอาไว้ก่อน เพราะจำนวนเงินมันเยอะมากๆ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ทางสื่อก็อ้างเพิ่มเติมด้วยว่า ถ้าหากขุนค้อนนั้นขายปาเกต้าได้เมื่อไหร่นะคะ พวกเขาก็จะเดินดีลของสกอตแม็กโทมิเนอย่างเต็มที่ในทันที เพราะในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งในตำแหน่งกองกลางของพวกเขาที่อยากจะได้ตัวเข้ามานะคะ ซึ่งขุนค้อนถ้าหากจับพลัดจับผลูด้านขายปาเกต้าได้อีกคนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะกลายเป็นทีมที่ได้กำไรจากการขายนักเตะสูงสุดในตลาดครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ทีนี้มาต่อกันที่มอยเซสไกเซโดหน่อยดีกว่านะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เกี่ยวกับปีศาจแดงก็เถอะ แต่แอดมินเห็นว่าข่าวมันค่อนข้างน่าสนใจ ก็เลยเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกัน แต่จะขอเวลาไม่นานนะคะสำหรับข่าวนี้ ก็สำหรับมอยเซสไกเซโดก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าเล็กๆ ว่าเขาเนี่ยถูกสโมสรลิเวอร์พูลยื่นเงินสูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อที่จะดึงตัวเขานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติใหม่ของอังกฤษในทันทีนะ เพียงแต่ว่าดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือตัวของไกเซโดเนี่ยด้านส่งตัวแทนฝากไปบอกทางลิเวอร์พูลนะคะว่าเขาไม่ต้องการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลและต้องการย้ายไปอยู่กับเชลซีทีมเดียวเท่านั้น และสุดท้ายนะคะ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาระหว่างที่แอดมินกำลังแปลข่าวอยู่เนี่ย ทางโรมาโน่ก็ได้ออกมารายงาน แล้วก็ยืนยันนะคะว่าดีลนี้ทางเชลซีเป็นผู้ชนะ และได้ปิดดีลไกเซโดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางโรมาโน่ก็ใช้คำว่า Here we go เอาไว้ด้วยนะคะ เห็นบอกว่าทางเชลซีเนี่ยจบดีลนี้ได้ด้วยเงินจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์นะ แล้วในตอนนี้ก็ได้นัดวันจองตรวจร่างกายกันเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยไกเซโดเนี่ยจะเซ็นสัญญาอยู่กับเชลซียาวนานจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด นู่นเลยนะคะ แถมยังมีออปชั่นเสริมขยายสัญญาไปอีกหนึ่งปีอีกต่างหาก ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าในตอนนี้ดราม่าที่ว่าจะได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลมันจบลงแล้วนะคะ สุดท้ายเป็นทางเชลซีที่ชนะดีลนี้ไปนะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของดอนนี่ฟันเดอร์เบกกันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะเห็นบอกว่าทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เตรียมจะยื่นขอดึงตัวเขาไปใช้งานนะคะ ก็สำหรับดอนนี่ฟันเดอร์เบกตั้งแต่ที่เขาย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงในช่วงปี สองพันยี่สิบ ตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็ไม่ค่อยที่จะได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ หลักๆก็เป็นเพราะได้โอกาสในการลงสนามน้อยเกินไปนิดนึงนะคะ แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยถึงแม้จะได้โอกาส แต่ก็ด้านมีอาการบาดเจ็บซะอย่างนั้น ซึ่งในตลาดครั้งนี้ก็เห็นบอกว่ามีทีมอย่างเรอัลโซเซดัดเนี่ยกำลังตามจีบเขาอยู่นะคะ เห็นบอกว่าเบื้องต้นก็ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แต่ข้อเสนอมันยังไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ ส่วนสำหรับตัวของฟันเดอร์เบกในตอนนี้ตัวนักเตะเองเนี่ยก็พร้อมมากๆแล้วที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลโซเซดัดนะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมามันก็มีสื่ออย่างเดอะมิเรอร์ได้ออกมาเปิดเผยว่าไม่แน่นะคะเรอัลโซซิดาดอาจจะโดนปาดหน้าได้นะคะ เนื่องจากมันมีทีมอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เพื่อที่จะขอดึงตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกเข้ามาอีกหนึ่งทีมนะคะ เพียงแต่จะเป็นการขอยืมตัวไปใช้งานหนึ่งซีซั่นเท่านั้น ซึ่งทางสื่อก็ได้วิเคราะห์เพิ่มเติมด้วยนะคะว่าถ้าหากมันได้มีการยื่นข้อเสนอในการยืมตัวเข้ามาของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยมันอาจจะทำให้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกไขว้เขวก็เป็นได้ จากตอนแรกต้องการที่จะย้ายไปอยู่กับเรอัลโซซิดาดก็อาจจะตัดสินใจย้ายมาอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เพราะอาแจ็กซ์เองก็เคยเป็นทีมเก่าของเขามาก่อน แล้วก็เคยทำให้เขานั้นมีฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดณช่วงเวลานั้น แถมอาแจ็กซ์เองก็น่าจะให้โอกาสในการลงสนามกับเขาสม่ำเสมอ ซึ่งดอนนี่ฟันเดอร์เบกก็น่าจะสนใจพอสมควรเลยแหละ เพราะประเด็นหลักๆก็คือเขาต้องการที่จะหาเวลาในการลงสนามให้มากกว่านี้ก็เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของเบนชาแมงปาวาต่อเลย เพราะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้าไปแล้วนะคะ แต่เบื้องต้นก็ถูกปฏิเสธกลับมาก่อนนะ ก็สำหรับเบนชาแมงปาวาเขาก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ในตลาดซัมเมอร์นี้ก็มีข่าวอย่างหนักกับปีศาจแดง ยิ่งในช่วงหลังๆเนี่ยข่าวค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเลย ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา มันมีนักข่าวในระดับเทียร์หนึ่งฝั่งเยอรมัน อย่างฟลอเรียนเพชเทนเบิร์ก ได้รายงานผ่านทวิตเตอร์ประมาณว่า ในตอนนี้ปีศาจแดงเนี่ยได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ เพื่อที่จะขอซื้อเบนชามินปาวาเข้าไปที่บาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เห็นบอกว่าทางสโมสรบาเยิร์นมิวนิกตอบปฏิเสธกลับมาในทันที เห็นบอกว่าค่าตัวที่ยื่นเข้าไปเนี่ยมันน้อยเกินไปนะ โดยทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นต้องการค่าตัวของปาวาอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร หรือว่า ยี่สิบหก ล้านปอนด์ และมันก็มีสื่ออย่างสกายสปอร์ตนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า ถึงแม้เบื้องต้นทางปีศาจแดงจะล้มเหลว แต่การเจรจาของทั้งสองฝ่ายยังมีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังคงดำเนินไปในทิศทางที่ดีด้วย เพราะว่าตัวของนักเตะเองต้องการย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงอย่างจริงจัง ส่วนทางปีศาจแดงก็ต้องการดึงปาวาเข้ามาสู่ทีมนะคะ ส่วนบาเยิร์นก็พร้อมขายนักเตะเช่นเดียวกัน เพียงแต่จำนวนเงินมันจะต้องเหมาะสมนะ โดยทางสื่อได้อ้างเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าประเด็นหลักมันจะอยู่ที่แฮร์รี่แม็กไกวร์นี่แหละ ถ้าหากแฮร์รี่แม็กไกวร์ถูกขายออกไปให้กับขุนค้อนได้ในราคาประมาณสัก สามสิบ หรือต่ำที่สุดก็จะต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก ล้านปอนด์ ซึ่งก็เพื่อที่ปีศาจแดงเนี่ยจะเอาเงินก้อนนี้แหละไปซื้อปาวาต่อในทันที ก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงในรอบเช้านี้ ก่อนที่จะจากกันไปขอย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ และอยากจะเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน ก็อย่าลืมกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะคะ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของแอดละ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ